คุณภูมิเล่นแหละ
ภูมิโซ
กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับภูมิโซนอีกแล้วนะคะ วันนี้ภูมิโซนจะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นกะทิไดโนเสาร์กันค่ะเพื่อนๆ
อันนั้นมีเต่าหนูข้าง
โอเค
แล้วเราก็
เราจะใส่ 500 ml แล้วก็ใส่ผงวุ้น
ต้องใส่ผงเอง
1 ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค คุณภูมิเป็นคนทำแล้วก็คนค่ะ คุณภูมิคน
แล้วดูเนี่ย
เรื่อย ค่อยๆคนค่อยๆคน
มันเริ่มนำแล้วดูสิ น้ำมันเริ่มนำแล้ว
ค่อยๆคนครับ ตั้งไฟในเตาแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็
ทำไมคุณแม่ไม่เอาชุดอันใหญ่เพราะไหนไม่มีกระโดดแล้ว
เดี๋ยวเราคนก่อน คนผงวุ้นให้ละลายเข้ากัน
ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็คนต่อนะคะ จนเดือดค่ะ ตอนนี้เกลือกะทิน้ำตาลเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะยกลงค่ะ รอให้เย็น
เพื่อนมาทำวุ้นกะทิไดโนเสาร์กันค่ะเพื่อนๆ
อันนั้นมีเต่าหนูข้างหลังผมนะคะ
อันนี้เป็นมุมที่คุณภูมิช่วยรดน้ำต้นไม้เป็นประจำนะคะ
ใช่ มีน้ำฉี่ นะ
<laughs> ไหนที่คุณภูมิช่วยเพื่อนๆดูหน่อย
นี
วันนี้อันนี้เป็นพิ่มพ์อะไร
เป็นพีไดโนเสาร์ต่างๆเลย
อ๋อครับ
นี่
แล้วก็มีพิมพ์อะไรอีกให้เพื่อนๆดูหน่อย
พิมพ์ A B C ต่างๆเหมือนกัน
ไหนหันหน้า ABC เพื่อนๆดูหน่อย
ดูสิ
จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ นี่เป็นรูปเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆไปหาซื้อได้นะคะ
หน้านี้คืออะไรที่หมี
แล้วก็อันนี้เป็นที่เดี๋ยวเราจะผสมสีกันนะคะ อันนี้เป็นสีที่คุณภูมิจะผสมสีวันนี้นะคะ มีหลายสีเลยเพื่อนๆดูสีสีเขียวอันนี้เป็นสีผสมอาหารทั้งหมดนะคะ สีแดง สีฟ้า สีม่วงแล้วก็สีแดงสีส้มค่ะ
แต่ผมเอาสีแดงดีกว่า
ได
สีแดงสีแดง
้ โอเค
สีแดงดีกว่า
เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ เราทำวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณแม่รอแค่ให้วุ้นมันเย็นตัวลงนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่แม่พิมพ์ลงไปนะคะ
ให้มันขาดแล้วเห็นไหม
ไม่เป็นไรครับ แม่พิมพ์นั้นเราก็จะไม่ใช้อันนั้นเนาะ ตอนสั่งมามันก็ขาดแล้วอันนั้นเนาะ นี่เพื่อนๆดูข้างหลังสิ มีเต่า2ตัวด้วยนะคะ คุณภูมิชอบต้นไหนที่สุด บอกเพื่อนๆหน่อย ต้นไม้อันไหนที่สุด
ชอบต้นใหญ่
ต้นใหญ่ไหน ต้นไหนชี้เพื่อนๆดูหน่อย
แล้ว
ต้นนี้เหรอ
เอาหายไปแล้ว
นี่ต้นใหญ่อยู่นี่
เราตัดขาดไป ตอนผม ชอบจังเลย
ชอบต้นใหญ่เนาะ
ผมลงทั้งวัน
รดทั้งวันเลยเหรอ
ใช่
ไม่คิดว่าต้นไม้จะตายบ้างเลยเหรอรดทั้งวัน
ไอ้สีมันตา
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ไง
จีใช่ไหมจับตู้
เดี๋ยวเราจะบีบ ใช่เราจะบีบสีพวกนี้ต่างๆนะคะน้องๆบีบสีผสมอาหารหยดไปติ้งหนึ่งในน้ำวุ้นเนาะที่เราทำ
มัน นาด้านหมูฉีกไป
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเรา รอวุ้นเซ็ตตัวเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแม่พิมพ์ไดโนเสาร์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนคะอย่างละหยดอย่างละนิดนึงโอ้โหเยอะไปแล้วค่ะ1
เอาสีเหรอ
ml พอนั่นน่ะพอละ ตึ้งโอเค แล้วก็เดี๋ยวเปิดสีใหม่เนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่อยๆหยด
ก็ต้องเอาสีเอาหลอดใหม่อีก อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะให้ทำ
จะผสมสีเอา
ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผสมสีก่อนเนาะ
เออผสมสีก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
ผสมสีทั้งหมดเลยนะ
นี่โอ้
แล้วมันได้ดีใจใส่
เป็นสีฟ้าแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวก่อน เยอะไปเลย
แล้วคุณยายใส่ในนี้นี่ ตึงโอเค โอเคมา
ผมความเอง
แล้วคุณแม่ก็คนคุณภูมิคน
ระวังค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆคนค่อยๆคนหูสีม่วงมันเยอะมากสีม่วงใหญ่มากแล้วก็ขอ
พอแล้ว
มาคือ
สีนี่สีแดงเหรอนะคุณยายหยดสีแดงไป อ่ะนิดนึง หยดตึ้ง คุณยายหยดเยอะมากนะคะ เพราะว่ามัน สีแดงมันก็จะเข้มอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆหยดนิดเดียวก็พอเนาะ
อันนี้อันไหนไม่อันไหนใส่เนี่ย
เอาของสีม่วงมัน
แล้วก็เดี๋ยวขอสีเขียวคุณยายหยดสีเขียวในนี้ให้หน่อยอ่ะ
เห็นไหม
คุณยายหยดสีเขียวในนี้เนาะ
ผสมสีอาหารหน่อย
ขีดจับสองมือ โอเคปล่อย
พุงฉีดเลย
ระวังโดนมือ
โอเคแล้วก็คน
เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะคุณภูมิคนก่อนคนลูก คนเยี่ยมมาก โอเคสวยมากสวยมาก หอมไหมหอมไหมคุณภูมิหอมไหม
ผม
อ่ะนี่นะเดี๋ยวเราก็คนให้เรียบร้อยก่อน
เริ่มได้กินมาแล้ว
เริ่มได้กลิ่นแล้วเหรอ
มีกินมาแล้ว
เดี๋ยวเราทำใหม่นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้เราทำแล้วมัน
มาบ้างมาภูมิอ่ะ
เปิดมือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้าง
เปิดก็เปิดครับเดี๋ยวไปล้างเอานะครับ
มันไม่มีอะไรลูกมันไม่กัด
อ่ะเพื่อนๆดูนะคุณภูมิไม่สลับสีเหรอ
ยายแก้ว
ไม่ต้องเช็ดเสื้อครับ
ดูสิมันหายไปแล้ว
โอเค
โอ้โห แม่งนี้ใจเลย เอาละมึง
ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยต้องเล่นแล้วต้องมีใครอยู่ด้วยนะ
ลูกแบบคอย
เพราะว่ายังไงมันต้องเปิดเตาแก๊สใช่ไหม มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะใช้สีอื่นเราก็จะใช้สีนี่นะคะเราจะแยกเป็นสีเอาเนาะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นว่า สีมันปนกันเนาะใช่ผสมสีกันแล้วมันจะ
สมสี เลย
ไม่สวย
ทำไมมันมีสีเขียว
เอาวางไว้ครับคุณแม่แยกไว้ให้ละ อันนี้ก็ ทำกิจกรรมนะคะ ไม่ให้เขาเบื่อ เพราะว่าอยู่บ้านทุกวันเบื่อซนมากๆเลยใช่ไหมคุณภูมิ
มันบ้านอ่ะ ใช่
คุณภูมิซนไหมครับ ซนเป็นอะไรครับ
มันบ้านไม่ออก่
ใช อันนี้มันเป็นสีผสมอาหารกินได้
แล้ว
เอาเปลี่ยนสีอื่นมั้งสิ
ของ
เปลี่ยนสีอื่นมั่งเราจะได้
แล้วมันทำไมมันแน่นอนจังเลย
บีบครับ บุ๋มโอเค บีบ
เราเอา
บุ๋มโอเค ก็มาใส่วืบเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดู
มันบ้านมือกู
วืบนี่เต็ม โอเค เพื่อนๆเอาไปลองทำดูก็ได้นะคะ
น่าเอาฉี่มาเลย
คุณภูมิเล่นแหละ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะเลอะเทอะหน่อยแต่เราเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะเป็นรูปไดโนเสาร์วุ้นไดโนเสาร์ที่เราทำฝีมือคุณภูมิหรือเปล่า
เขามา จุบโลกไปเลยคิงให้มันบ้านหนึ่งมือเรา
ต้อง กดติดตามตรงนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ
ภูมิโซน